สวัสดีครับ พบกับเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 สมาพันธ์ฟุตบอลแอฟริกัน ได้ยืนยันรายชื่อผู้เข้าชิง 30 คนสำหรับรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีของแอฟริกา ปี 2022 โดยมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์และนาบีเกเอตารวมอยู่ด้วย ซาลาห์ผู้เคยได้รับรางวัลในปี 2017 และ 2018 ยังคงเป็นหนึ่งตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลนี้อีกครั้ง โดยเขาทำไป 31 ประตูจาก 51 นัดให้ลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลรองเท้าทองคำและเพลย์เมคเกอร์แห่งปีของพรีเมียร์ลีก และได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ และนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักเขียนฟุตบอลอีกด้วยสำหรับเกเอตามิดฟิลด์ชาวกินีมีความสุขกับฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขากับลิเวอร์พูลและยังคงเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดจากทวีปของเขา อย่างไรก็ตามอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลอย่างซาดิโอมาเน่ที่เพิ่งย้ายไปไบเยิร์นมิวนิกเมื่อต้นเดือนจะไปอีกหนึ่งตัวเต็งเช่นกัน โดยเขาทำประตูชัยให้เซเนกัลเอาชนะอียิปต์ของซาลาห์จนคว้าถ้วยแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและพาทีมชาติของเขาไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จ มาเน่ได้รับรางวัลนี้ในปี 2019 และมีโอกาสไม่น้อยที่เขาจะคว้ามันได้อีกครั้ง โดยผู้ชนะจะได้รับประกาศพร้อมกับรางวัลอื่นๆของสมาพันธ์ฟุตบอลแอฟริกันในวันที่ 21 กรกฎาคม โอเว่น เบคอาจถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นในต่างประเทศในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานว่าได้รับข้อเสนอจากโปรตุเกส อิตาลี และฝรั่งเศส เป๊ป ลินเดอร์ได้เสนอชื่อดาวรุ่งลิเวอร์พูล2คน ซึ่งเขาหวังว่าจะได้รับเข้าร่วมทีมชุดใหญ่ในการเตรียมตัวในช่วงปรีซีซั่น สเตฟาน บาเซติก กองหลังชาวสเปนและบ๊อบบี้ คลาร์ก นักเตะใหม่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ซึ่งฉายแววในเกมรุกในชุด U18 ได้รับการยกย่องจากโค้ชดัชรายนี้เป็นอย่างมาก นาบิเกต้าทำได้ 2 ประตูในเกมท้องถิ่นที่สนามกีฬาบ้านเกิดของเขาในกินี โดยเขาสวมชุดแข่งใหม่ของลิเวอร์พูลลงเล่นเสียด้วย ฮาวิ เอลเลียตกลับมาอังกฤษแล้วหลังการพักร้อนหลังจบฤดูกาลในสหรัฐ และได้กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับอดีตโค้ชเยาวชนที่ Queen's Park Rangers ของเขา โดยหนึ่งในลูกยิงอันเฉียบคมของเขาถูกกล้องจับภาพไว้ได้ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ